สวัสดีตอนเช้าของวันจันทร์ที่ สิบแปด กันยายนนะครับเนาะ เมื่อคืนนี้หลังจากฝนตกฟ้าร้องฟ้าคะนองฝนตกพรำๆนะครับบู๊ยคิดไปเรื่อยเว้าไปเรื่อยนะครับเนาะอ่า ก็ได้สองรายการครับวันนี้เนาะอ่านี่รายการแรกคืนนี้ครับเห็ดเขาเรียกว่าเห็ดนี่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 โบ้ยโพดโพบักโมบักแตงบักเคี้ยขึ้นบักต้นบักเผาหลอดนี่แหละโอ้ยอ๋อ เพิ่นว่านะครับเนาะอ่ามื้อนี้กับเขาเรียกว่าเห็ดข้าวไข่นะครับเนาะไม่ใช่เห็ดข้าวคุณหรือเห็ดข้าวผม แต่มันเป็นเห็ดข้าวใครไม่รู้ <laughs> นี่บาดผมเป็นเห็ดข้าวไข่นะครับเนาะอ่าบัดนี้ผมจึง ทำการเก็บคัดคัดเรียกว่าคัดคัดเลือกแล้วก็แยกแยะนะครับเนาะจากเขาเรียกว่าแยก แยกเป็นนี่เขาเรียกว่าดอกตูมแล้วก็ดอกบานนะครับเนาะโอ้ลิ้นอาจจะพันกันนะครับเนาะเพราะมันยังเช้าอยู่มันไม่ได้แก้ครับผม <laughs> หลังจากเก็บเห็ดนี่คือเรียกว่าแยกเห็ดแล้วก็ต้องไปแก้ครับผมเนาะ <laughs> นี่ครับผมชีวิตนี้มันแย่ถ้าเราไม่ได้แก้ของครับผม แก้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนั้นนั้นนะครับเนาะอ่าผมสิคัดเบิ่งครับว่ามันจะได้น้อยได้หลายซ้ำใดนะครับเนาะตอนไปท้ายนี่ผมตอนไปเก็บนี่ก็ประกาศถือกล่องไปนะครับเนาะกลัวน้ำมันเข้าเครื่องตายเหมือนเดิมครับผมพันหาพันถึงพันเจ็ดครับผมหน้าจอนะครับเนาะ อ่านี่ผมจะแยกครับโอ้จะได้ประมาณนี้ครับเนาะโอ้ก็ได้อยู่ได้พอได้แก้ครับพอได้แก้โอ้นั่นนั่นนั่น อ่านี่ครับผมจะคัดเลือกครับเนาะว่าจะเป็นดอกตูมและดอกบานครับโอ้ยมันลิ้นพันกันนะครับเนาะ จะมีสองรายการที่ผมได้นะครับจะมีอึ้งผมไปไต่อึ้งมือขึ้นก็ได้อึ้งเด้ <laughs> ไม่ติดหรูไม่ติดรวยติดคนสวยอย่างเดียวครับผมโอ้ยสโลแกนผมง่ายๆครับเนาะขี้เล่นเป็นกันเองครับผมจะขี้เล่นแต่ไม่ยอมเล่นขี้เมียนเดิมครับผมจะคัดแยกแล้วครับเนาะนี่ครับหนึ่งเมล็ด นี่ครับสองเมล็ดอ้าวว่าจะได้เยอะหรือได้น้อยขนาดนี้เรามาลุ้นนำกันครับผมเนาะอ้ายนั่นนั่นเนาะ โอ้ยมันนี่โอ้ยน่าสิว่าใส่กับพักผ่อนนอนน้อยนะครับนั่นนาแลนาดาวกับทำงานคือวานนะครับเนาะ <coughs> เรามูจอบว่าอยู่บ้านคือไผเบิ่งแหน่คันบ้านแหล่ปื้อปื้อกันเนาะแต่ว่าแหล่แหล่นี่เป็นตาสีแซ่บขนาดนี้ <laughs> โอ้ยขออนุญาตหยาบคายนะครับถ้ามันจังไรก็ไม่ใช่ผมเหมือนเดิมครับผมเนาะ จังไรเวลานี้จิตแจ่มใสครับผมก็ว่าเนาะอ่าเลือดสูบฉีดครับผมนี่แหละเหมือนเหมือนเราแก้นะครับถ้าแก้เวลานี้จิตแจ่มใสถ้าแก้มากไม่ดีครับมันจะเมาไม้ครับผมเนาะ <coughs> อย่างกินเหล้านี่เหล้าขาวนี่ผมกินแค่ยี่สิบดีกรีนะครับอีกยี่สิบดีกรีผมฝากไว้ครับผมกลัวผมเมา <laughs> คิดได้ไงผมอ่านี่ก็จะเป็นดอกบานครับเนาะประมาณเนาะ อ่าดอกบานเขานี่นี่ก็เรียกว่าหนึ่งเมล็ดครับมันนี่แหละครับมันเริ่มลื่นมันเริ่มลื่นเริ่มได้ครับได้ก็ว่าได้อยู่นะครับได้ที่เราเด้ เขาเรียกว่าดอกจูมครับน่าจะขายกันกิโลละสองร้อยนะครับเขาเรียกว่าเห็ดข้าวไข่นะครับไม่ใช่เห็ดข้าวคุณหรือเห็ดข้าวผมแต่มันเป็นเห็ดข้าวไข่ <laughs> โอ้นะครับอ่านี่ครับนี่โอ้นี่ครับที่ดงหนองบัวหรือดงหนองเสือกินกวางกวางโอ้ยกวางพะนะอย่าตะมูหยาดเบี้ยวนะครับเนาะหนองเสือกินกวางครับอยู่บ้านผมนี่แหละ <coughs> ผมจะอัดเป็นคลิปยาวๆนะครับเนาะอืมนี่ครับหนึ่งสองสามสี่เมล็ดครับผมนี่แหละ อันนี้จะเป็นห้าเมล็ดโอ้บนนี้ครับพวกพอบักโมบักแตงครับนี่แหละโอ้ได้อยู่ได้อยู่ครับเนี่ย พอได้แก่นะครับเนาะพอได้แก่อยู่ นี่แหละครับเนาะออกจาก <coughs> ออกจากบ้านเวลาฝนตกฝนเอียงน่ะ ออกไปทงไปทาไปดงไปป่ากับพ่อได้แก่ครับพ่อได้อยากพ่อได้กินนี่ครับบ่ไปก็แล้วบ่ได้อีกจากแนวนะครับถ้าไปก็ได้จังซี่ล่ะนี่เห็นบ่นี่นี่เบ้ยนี่ครับ นี่ครับดอกตูนผู้ยุอยู่คืออันนั้นครับ <laughs> นี่ครับคือหัวนมผู้สาวซ้ำหน่อยบ่ครับเนี่ยบ่บ่แม่นดอกมันหัวใหญ่โพดอ่านี่ครับหนึ่งเมล็ดครับผมโอ้มันนะขอเสยผมจักหน่อยนะครับเนาะ อ่า เขาเรียกว่าหนึ่งเมล็ดโอ้ได้กันเขาเรียกว่าได้อยู่ครับพอได้แก่ครับเนาะ น่าจะกิโลละสองร้อยนะครับผมจำไม่ผิดนะเพราะผมเป็นคนขี้หลงขี้ลืมครับผมเนาะนี่แหละเขาเรียกว่าเถ่าแต่แขวแอลยังดีครับผม <laughs> สำคัญนะครับสายพันธุ์ลงสีครับกระเดาโอ้แม่นอืมคะแนนโยนเตอร์เทียครับผม นี่ครับหนึ่งเมล็ด <coughs> ไอคอกไอแคก ไอกระดอกกระแดก I love you ครับผมโอ้ยเป็นไงครับหมุกหมุกหมุกเรือรถ <laughs> ลื่นเรือล้นทนเรือไหลครับผมไม่ใช่น้ำมันเครื่องนะครับเนาะอ่านครับไปเรื่อยๆครับผม พูดตรงนี้ครับปวดพูดครับเนี่ยก็ <coughs> รู้สึกว่าผมไปรู้สึกตื่นมาประมาณตีสามครึ่งนะครับผมก็เก็บไปประมาณนี่ก็จะน่าจะประมาณหกโมงโดยประมาณนะครับเนาะ อ่านี่ครับน่าจะเก็บให้ดูครับนี่มันจะได้เยอะได้น้อยขนาดไหนครับเนาะ นี่ครับดอกบานๆแล้วก็จะ <coughs> นำไปแกงหรือไปป่นนะครับเนาะดอกตูมก็ขอขออนุญาตช่างขายนะครับเนาะนี่ละ <coughs> นี่ครับขายพอได้อยากพอได้กินพอได้แก้ครับผม โอ้นี่ครับเขาเรียกว่าตุ่มๆนะโอ้ตุ่มพุยุยุ่งนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็จะเห็ดเริ่มจะออกอีกแล้วครับเนาะ นี่ครับโบ้ยบางเนี่ยให้เบิ่งให้เบิ่งชัดๆนี่ครับเนี่ยละนี่ละนี่ครับเนี่ยละ โบ้ยสิมีอีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาให้เบิ่งอีกผมได้อึ่งเขาเรียกว่าอึ่งอึ่งบักอึ่งยางครับผมอึ่งยาง ผมไปไต่มาขึ้นกันเลยประมาณโลนิดๆแหละครับเนาะว่าสิต้มกินแซ่บๆนี่ครับสิบ่คืออยู่บ่เนาะอ่านี่ครับโบ้ย หอมหินๆครับคือว่า หอมดอกผักขะแยงโอ้แม่นหอมเห็ดข้าวไข่นี่ครับเนาะเข้ามาเนาะ ไปเรื่อยครับผมเลื่อนไปเรื่อยนี่ครับโอ้นี่ดอกนึงเนี่ย มีใบใบใบไม้พอก็มีนะโอ้มึงเนี่ยมึงเนี่ย โอ้เนี่ย ถ้าเป็นดอกตุ่มๆขนาดนี้ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะสองร้อยบาทโดยประมาณนะครับเนาะตอนนี้น่าจะประมาณนี้แหละ บู๊ครับนี่ พอได้แก้โอ้เนี่ย นี่อย่างว่าอันนี้ข้าวใครเหมือนเดิมก็ไม่ใช่ข้าวคุณหรือข้าวผมครับผมแต่มันเป็นข้าวใคร <laughs> นะ นี่ครับ <coughs> เรื่อยๆครับยาวๆบู๊หนึ่งเมล็ดครับผม <coughs> มึงเนี่ยโอ้ยมึงเนี่ยเนี่ย สวดปูดูคือจังหัวนมผู้สาวสมหน่อยครับมึงเนี่ยโอ้มึงเนี่ยต้องเวียนมันหัวใหญ่ปานนี่มึงแม่นครับ อ่านี่ครับเนาะ นี่ครับโอ้ยหนึ่งเมล็ด เราจะนำไปจำหน่ายแล้วนำไปซื้อของมาแก้ครับผม โอ้นี่เขาเรียกว่าภารกิจนี่เขาเรียกว่าภารกิจเข้าดงเข้าป่าหาของไปขายแล้วนำมาซื้อ ของมาแก้ครับผม <laughs> แก้เพื่อเป็นกระแสกับนี่แก้เพื่อการบันทึกเท่านั้นนั้นนะครับนะ นี่ครับหนึ่งเมล็ดครับผมโอ้ยนะปวดโป้ปวดโป้ ไม่ได้นะนี่ครับโอ้ย หอมหินหินครับเนี่ย เนี่ยโอ้ตายตายตาย นี่แหละครับไปดงไปป่าแต่ผมก็ย่านมีย่านสองอย่างนะครับผมเปิดผมไปดงไปทงไปทาไปป่าไปดอยนี่ครับเนาะหนึ่งผมย่านถือข่มขืนครับผม <laughs> สองผมย่านถือเลขครับโอ้ยประเภทย่านย่านครับย่านเนี่ยมันย่านถือเลขนะครับเนาะผมเลยมาถือจักเกียผมย่านผมถือ <laughs> นี่ครับหนึ่งเมล็ด หอมห่วยๆ อ่านี่ครับเนาะนี่ก็ดอกหนึ่ง อ่านี่ครับก็เนี่ย ดอกนี่ก็เขาเรียกว่าดอกตูมพอได้อยู่นะครับเนาะพอได้อยู่พอได้อยู่ อ่านี่ครับ หอมหินๆครับเนาะ ดอกบานเราก็จะทำให้เตียงแกงกินกันแน่เนาะแซ่บเลยครับเนาะ ครับเนาะ นี่ครับโอ้ยถ้าเรียกข้าวเห็ดเขาเรียกว่าเห็ดถ้าเห็ดเป็นข้าวเห็ดข้าวไข่โพนมันจะดอกไงมันจะแข็งนะครับมันจะ โอ้อะไรไม่ยัง คุณยายนางครับคุณยายนางไม่นางซื้อเห็ดป่ะดิ ซื้อเห็ดป่ะนี่ มามาเบิ้งมาเบิ้งมาชมมาชมให้แน่นี่ ราคามิตรภาพผม นั่นละ หอมๆเลยนะโอ้ตุนปุญญคิดจะหัวนมครับมึงนะ <laughs> นี่ครับโอ้ยนะ นี่ครับโอ้ย อันนี้ก็จะหลายเมล็ดนะครับผมจะเอ่นว่าผมจะเรียกว่าเมล็ดนะครับเนาะ ไม่ใช่เมล็ดแต่ <laughs> โอ้เมล็ดแต่ ขออนุญาตจังไรนะครับเนาะ ถ้ามาจังไรก็ไม่ใช่ผมเมียนเดิมที่บอกนะครับเนาะ นี่ครับโอ้ยตรงนี้ กำลังกำลังโอ้ดีครับผมไปหมุดสอบกำลังกำลังแท่งคือกำลังแทงหน่อครับหน่อแต้ว <laughs> หน่อเห็ดนะครับเนาะ กำ <clears throat> ลังเป็นหน่อเป็นหน่อขึ้นมาครับเนี่ย สิบ่ได้สิบ่ได้ลอยอยู่บ่ครับผมว่าเนาะนี่ละแต่อยู่ได้ผมว่า เหลือเยอะเลยนะเหลือเยอะเลยนะ เขาเรียกว่าเห็ดเพิ่งครับเพิ่งเวิบเพิ่งเวิบเพิ่งเวิบนี่ครับนี่ เฮ้อ อันไหนวะครับ อันไหนวะครับ